สวัสดีครับท่านผู้ชม สูตรนี้นะครับเป็นการคำนวณของ3ตัวท้ายบนนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเราก็จะจับชุดนะครับ3ตัว2ตัวให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาเริ่มที่งวด วันที่16นะครับกันยานะครับ สูตรนี้ครับง่ายๆนะครับ ใช้หลักพันนะครับกับหลักหมื่น2หลักนี้เท่านั้นเองนะครับ บวกกันนะครับแค่นี้เองนะครับ4บวก4ครับได้8ได้8มาแล้วนะครับทำการบวก5ได้3แล้วก็ ดึงลงล่างครับ บวกอีก1นะครับ8บวก1ก็ได้9ทำการบวก5นะครับ ก็ได้14นะครับใส่4เป็นเลขท้ายนะครับ เราก็ได้4ตัวนะครับ8 3 9 4ดู3ตัวท้ายนะครับงวดถัดไปครับออก8 9 3ดูนะครับเลขที่เข้านะครับ8 8ก็เข้าครับ9 9ก็เข้า3อันนี้เข้า3ตัวเลยนะครับ คำนวณงวดต่อไปครับใช้หลักหมื่นนะครับกับหลักพันบวกกันนะครับ3บวก7นะครับเท่ากับ10ใส่0ครับ ได้ผลมาแล้วทำการบวก5ก็ได้5นะครับ0ตัวแรกที่บวกได้นะครับ ดึงลงมาครับทำการบวก1ก็ได้1นะครับ บวก5อีก1ครั้ง ได้6ครับผม ดู เลขที่ออกนะครับงวดถัดไปครับ3ตัวท้ายครับออก051มาดูครับ ตัวแรกครับ0เข้านะครับ5 5ก็เข้า1เข้าทั้งหมด3ตัวเลยนะครับ ต่อไปครับ หลักหมื่นหลักพันบวกกัน8บวก6นะครับเท่ากับ14ดึง4มานะครับตัวท้าย ทำการบวก5ครับ ได้9 4นะครับดึงลงมาครับ ทำการบวก1ด้วย ก็ได้5นะครับ แล้วก็บวก5ได้10ใส่0เลขที่ออกนะครับงวดถัดไปครับออก404ดูที่เราคำนวณไว้นะครับ4ตัวนะครับ เลข4เข้านะครับ เข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ0ก็เข้านะครับ ดูงวดต่อไปนะครับ สูตรนี้ง่ายๆนะครับค่อยๆดูนะครับ0ครับบวกกับ6ก็ได้6นะครับ ทำการบวก5เท่ากับ11นะครับดึง1มาตัวท้าย6ดึงลงล่างครับ บวก1ด้วยก็เป็น7แล้วก็บวก5ครับ เท่ากับ12ก็ใส่2นะครับ เลขที่ออกนะครับ6 6 1 6 เข้านะครับ เข้าทั้งหลักร้อยแล้วก็หลัก10นะครับ แล้วก็1นะครับ งวดนี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับงวดที่แล้วก็คำนวณไว้นะครับจับชุดให้ด้วยนะครับทั้ง2ตัวแล้วก็3ตัวนะครับ คำนวณได้นะครับ อันนี้จับชุด3ตัวนะครับแล้วก็จับชุด2ตัวนะครับ แล้วก็เลขที่เข้านะครับ61นะครับอันนี้ตรงๆเลยนะครับ ต่อไปครับมาดูครับงวดล่าสุดนะครับที่จะออกนะครับ ใช้หลักพันครับบวกหลักหมื่น9บวก2นะครับเท่ากับ11ใส่1ครับตัวท้ายครับทำการบวก5ได้6นะครับ1ดึงลงล่างครับทำการบวก1ด้วยก็เป็น2บวก5ครับ ได้7เราก็คำนวณได้ทั้งหมดเลขมา4ตัวนะครับ ก็คือ1แล้วก็6 2 7อันนี้ก็คือผลของงวดที่จะถึงนี้นะครับคำนวณได้1 6 2 7ทีนี้ เลขมันกว้างไปครับก็ลองมาจับชุดดูนะครับ ลำดับแรกครับจับชุด เอา3ตัวก่อนแล้วกันนะครับ ก็เริ่มที่มุม1ก่อนแล้วกันนะครับผมจะคำนวณเป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ก็ตัวแรกก็จะเป็น1 6 2นะครับ ได้แล้วนะครับ1ชุดนะครับต่อไปก็หามุม2นะครับก็ทะแยงสามเหลี่ยม ก็เป็น2 1 7นะครับ ต่อไปครับ มุม6ครับ ผมก็เป็น6 1 7แล้วก็สุดท้ายครับมุม7ครับ ผมเริ่มที่7 6 2เราได้มาทั้งหมด4มุมนะครับแต่ละมุมครับ6ประตูครับผมเรียงไปเลยนะครับ1 6 2 1 2 6 6 1 2 6 2 1 2 1 6 2 6 1ต่อไปนะครับมุม2นะครับ2 7 1 1 2 7 1 7 2 7 2 1 7 1 2มุม6ครับ6 1 7 6 7 1 1 6 7 1 7 6 7 6 1 7 1 6 มุมสุดท้ายครับ มุม 7 ครับ 7 6 2 7 2 6 6 7 2 6 2 7 2 7 6 2 6 7 3 ตัวนะครับ ครบแล้วนะครับ ต่อไปครับ จับชุด 2 ตัวบ้างนะครับ ก็เริ่มที่ มุม 1 นะครับ ก็ทะแยงเลยนะครับ 3 มุมนะครับ ก็มี 16 นะครับ 17 12 ต่อไปที่มุม 2 นะครับ ก็เป็น 21 27 26 ต่อมาครับ มุม 7 ครับ 76 71 72 มุมสุดท้ายนะครับ มุม 6 ครับ 61 62 67 ก็เรียบร้อยนะครับ สูตรนี้นะครับ ผลคำนวณคือ 1 6 2 7 แล้วก็จับชุดนะครับ 3 ตัวกับ 2 ตัวไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ติดตามคลิปต่อไปนะครับ